สวัสดีค่ะ จากสถานการณ์โควิดในเวลานี้นะคะทำให้เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะการเรียนพระคัมภีร์นะคะเป็นแบบออนไลน์แทนนะคะโดยที่ปีนี้นะคะเราจะยังอยู่ในโครงการของพินิจสตรีในพระคัมภีร์เพื่อพินิจสตรีในคริสตจักรนะคะซึ่งทางคณะสตรีนะคะประธานสตรีคริสตจักรที่1แพร่กิตติคุณนะคะมัคคนายกจิรวัฒน์ใจจันทร์นะคะและข้าพเจ้านะคะครูศาสนา Rattigan Silakeaw นะคะก็ยังจะ ทำให้มีโครงการนี้ต่อเนื่องนะคะเพื่อที่เราอยากจะให้เกิดชั้นเรียนพระคัมภีร์สำหรับสตรีแล้วก็เพื่อที่เราจะเสริมสร้างแล้วก็หนุนใจพี่น้องสตรีแล้วก็พี่น้องหลายๆท่านนะคะที่ได้มีโอกาสดูวิดีโอนี้ด้วยนะคะก็เราจะใช้หนังสือนะคะเป็นหลักสูตรแกนกลางนะคะของสภาคริสตจักรในประเทศไทยนะคะก็ ปีนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของสันติสุขในพระเจ้านะคะก็จัดทำโดยฝ่ายบ้านและครอบครัวนะคะในสภาคริสตจักรในประเทศไทยนะคะแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่นะคะบทเรียนที่ไซได้เตรียมไว้นะคะก็วันนี้ไซเตรียมเรื่องของสตรีที่มีสันติสุขนะคะสตรีที่มีสันติสุขนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะเดี๋ยวไซจะมีเพลงนะคะสั้นๆนะคะที่จะ เชื่อว่าหลายๆท่านร้องได้นะคะก็อยากจะให้เราผ่อนคลายกันนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าสู่พระคัมภีร์นะคะก็เดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงด้วยกันก่อนนะคะหนึ่งรอบแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเพื่อที่เราจะเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ
ความสุขอยู่ในใจฉัน ความสุขอยู่ในใจเธอ ความสุขอยู่ในใจฉันและในใจเธอ ความสุขอยู่ในใจฉัน ความสุขอยู่ในใจเธอ ความสุขอยู่ในใจฉันและในใจเธอ ลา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  ลาลาลา ลาลาลา ลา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  ลาลาลา พระคริสต์อยู่ในใจฉัน พระคริสต์อยู่ในใจเธอ พระคริสต์อยู่ในใจฉันและในใจเธอ พระคริสต์อยู่ในใจฉัน พระคริสต์อยู่ในใจเธอ พระคริสต์อยู่ในใจฉันและในใจเธอ ลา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  ลาลา ลาลาลา ลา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  ลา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  ลาลาลา ความสุขอยู่ในใจฉัน ความสุขอยู่ในใจเธอ ความสุขอยู่ในใจฉันและในใจเธอ ความสุขอยู่ในใจฉัน ความสุขอยู่ในใจเธอ ความสุขอยู่ในใจฉันและในใจเธอ ลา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  ลาลาลา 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 ลาลา พระคริสต์อยู่ในใจฉัน พระคริสต์อยู่ในใจเธอ พระคริสต์อยู่ในใจฉันและในใจเธอ พระคริสต์อยู่ในใจฉัน พระคริสต์อยู่ในใจเธอ พระคริสต์อยู่ในใจฉันและในใจเธอ ลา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  ลาลาลา ลาลาลา ลาลา ลา
เป็นยังไงกันบ้างคะเพลงที่ ทรายได้เตรียมไว้ให้นะคะก็เชื่อว่าเรามีสันติสุขเรามีความสุขนะคะความสุขอยู่ในใจฉันความสุขอยู่ในใจเธอพระคริสต์อยู่ในใจฉันพระคริสต์อยู่ในใจเธอนะคะเป็นการเสริมสร้างซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นการหนุนใจนะคะด้วยการสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะวันนี้นะคะทรายอยากจะนำเสนอนะคะคำว่าสันติสุขนะคะใน2ภาษาจริงๆมี3ภาษาเนาะ4ภาษาด้วยซ้ำนะคะก็ ภาษาแรกนะคะก็อยากจะนำเสนอนะคะเป็นภาษาฮีบรูนะคะภาษาฮีบรูนะคะคำว่าสันติสุขในภาษาฮีบรูซึ่งปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมนะคะก็ อ่านว่าชาโลมนะคะชาโลมนะคะเราออกเสียงด้วยกันนะคะชาโลมนะคะก็แปลว่าสันติสุขนะคะแล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะที่ปรากฏในภาษากรีกนะคะที่มีอยู่ในพระคัมภีร์นะคะภาคพันธสัญญาใหม่นะคะ คำนี้อ่านว่าเอเรเน เอเรเนนะคะก็แปลว่าสันติสุขเช่นเดียวกันนะคะพี่น้องคะการ ใช้คำว่าชาโลมหรือว่าเอเรเนเนี่ยนะคะก็ ในคนยิวในสมัยก่อนนะคะเขาก็จะใช้คำนี้เพื่อเป็นการทักทายแล้วก็เป็นการอวยพรซึ่งกันและกันนะคะก็แม้แต่กระทั่งอาจารย์เปาโลเองที่ในจดหมายของท่านนะคะท่านก็ขึ้นต้นนะคะมักจะขึ้นต้นด้วยการอวยพรขอให้ท่านมีสันติสุขขอให้ชีวิตของท่านมีความสุขนะคะก็ เริ่มต้นแบบนี้ก็เมื่อผู้ฟังได้ฟังนะคะก็เกิดความสันติสุขนะคะเกิดความสุขขึ้นภายในจิตใจนะคะข้าพเจ้าก็เชื่ออย่างนั้นนะคะก็ ต่อไปนะคะก็สายก็อยากจะนำเสนอนะคะในเรื่องของ สตรีนะคะสตรีที่มีสันติสุขในชีวิตสตรีที่มีสันติสุขอยู่ใน ชีวิตทางฝ่ายจิตวิญญาณแล้วก็ทางฝ่ายที่เราจะดำเนินชีวิตในแต่ละวันนี้นะคะจะมีรูปแบบไหนจะเป็นรูปแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูด้วยกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนนะคะก็อยากจะเริ่มอย่างนี้นะคะอยากจะมีคำถามนะคะให้เราที่จะใช้เวลาใคร่ครวญกับตัวเองสักครู่หนึ่งนะคะเราคิดว่าสันติสุขในชีวิตของเรานะคะเกิด มาจากไหน นะคะสันติสุขในชีวิตของท่านนะคะมาจากไหนนะคะคำว่าสันติสุขเนี่ยโดยความหมายโดยทั่วไปแล้วนะคะก็คือความสุขของบุคคลที่มีความสัมพันธ์ร่วมกับสังคมหรือความเป็นอยู่ของแต่ละคนหรือความต้องการความปรารถนาฝ่ายโลกหรือความต้องการความปรารถนาฝ่ายจิตใจของตนเองซึ่งเป็นสันติสุขที่ไม่มั่นคงและไม่ถาวรนะคะก็อันนี้เป็นความหมายโดยทั่วไปของคำว่าสันติสุขนะคะเดี๋ยวเรามาดูความหมาย ในพระคัมภีร์นะคะว่าพระคัมภีร์เนี่ยพูดถึงคำว่าสันติสุข หมายถึงอะไรนะคะ ค่ะส่วนในพระคัมภีร์นะคะพระคัมภีร์เนี่ยพูดถึงเรื่องสันติสุขนะคะคำว่าสันติสุขเนี่ยพระคัมภีร์พูดถึงสันติสุขนั้นเกิดมาจากพระเจ้านะคะซึ่งเป็นของประทานที่มาจากพระเจ้าเป็นสันติสุขที่เกิดขึ้นทางฝ่ายจิตวิญญาณเป็นสันติสุขที่มั่นคงถาวรอยู่ภายในจิตใจนะคะซึ่งสันติสุขเนี้ยไม่ได้เกิดเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นนะคะแต่เป็นสันติสุขที่เราจะต้องใช้ชีวิตของเรานะคะในการเรียนรู้ชีวิตของพระเยซูคริสต์นะคะแล้วก็เรียนรู้ในพระวจนธรรมของพระองค์ตลอดเวลาในชีวิตของเรานะคะดังนั้นสันติสุขเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้เพียงเพื่อชั่วครู่ชั่วยามแต่สันติสุขที่พระเจ้าประทานมาให้จะเป็นสันติสุขที่อยู่มั่นคงถาวรแล้วก็ยาวนานนะคะดังนั้นการที่เรามีชีวิตหรือเรามีความสัมพันธ์นะคะยิ่งเรามีความสัมพันธ์ที่ติดสนิทกับพระเจ้ามากเท่าไหร่นะคะสันติสุขที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะก็จะมีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อยู่มั่นคงยาวนานมากขึ้นแต่ถ้าความสัมพันธ์นะคะในชีวิตของเราเนี่ยไม่ติดสนิทกับพระเจ้าเพียงพอนะคะแน่นอนค่ะเวลาที่ปัญหาถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรานะคะสันติสุขเนี้ย ก็จะอยู่แป๊บๆแล้วก็เหมือนกับหายไปนะคะเช่นเดียวกันค่ะความสุขรอบตัวไม่ว่าจะเป็น เงินทองสุขภาพที่ดีการงานที่มั่นคงนะคะหรือว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะในโลกใบนี้นะคะก็อาจจะให้ความสุขเราได้เพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นนะคะแล้วก็ไม่มั่นคงถาวรแต่ว่าสันติสุขที่ เป็นนิรันดร์นะคะสันติสุขที่เป็นนิรันดร์ก็เป็นสันติสุขที่เกิดมาจากพระเจ้าเพราะเป็นของประทานที่มาจากพระเจ้านะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ว่าทำไมสันติสุขถึงขาดหายไปจากชีวิตของมนุษย์นะคะหรือว่าขาดหายไปเมื่อไหร่นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกแผนภาพหนึ่งนะคะที่ไซได้ทำไว้นะคะ ค่ะเราเห็นแผนภาพนะคะที่ปรากฏนะคะเรา เมื่อพระเจ้าและมนุษย์นะคะในสมัยที่พระเจ้าทรงสร้างโลกแล้วก็ พระองค์ทรงสร้างอาดัมและเอวามนุษย์คู่แรกของโลกขึ้นนะคะความสัมพันธ์ของพระเจ้ากับมนุษย์เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ที่ติดสนิทกันนะคะเพราะว่าในเวลานั้นพระเจ้าก็ทรงรักมนุษย์มากและพระองค์ทรงเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่พระองค์ทรงสร้างนั้นคือสิ่งที่ดีรวมทั้งมนุษย์ด้วยนะคะและพระองค์ทรงรักมนุษย์มากๆเลยนะคะรักอาดัมและเอวามากๆเลยนะคะดังนั้นความสัมพันธ์ที่ดีที่มนุษย์มีกับพระเจ้านั้นนะคะทำให้เกิดสันติสุขที่เกิดขึ้นภายในชีวิตก็คือการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าในแต่ละวันของอาดัมเอวา ไซก็คิดว่า เป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่นแล้วก็ติดสนิทนะคะทำให้ชีวิตของอาดัมและเอวาในเวลานั้นก็ไม่เกิดความทุกข์เลยแต่ว่ามีสันติสุขภายในตลอดเวลานะคะแต่เมื่อ เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือการที่มนุษย์นะคะไปมีเขาเรียกอะไรไปถูกล่อลวงนะคะเมื่อมนุษย์ถูกล่อลวงให้ทำความบาปนะคะโดยซาตานที่มาในรูปแบบของงูใช่ไหมคะที่ล่อลวงให้อาดัมเอวา กระทำผิดแล้วก็ไม่เชื่อฟังพระเจ้าโดยการกินผลไม้ที่อยู่กลางสวนกินผลไม้ต้องห้ามนั่นเองนะคะความบาปเกิดขึ้นนะคะเมื่อความบาปเกิดขึ้นความบาปนี้เองทำให้ มนุษย์ ขาดจากความรักของพระเจ้าทำให้มนุษย์ ขาดจากความสัมพันธ์ที่ แนบสนิทกับพระเจ้าแล้วก็ทำให้มนุษย์นะคะทำให้สันติสุขที่อยู่ในชีวิตนั้นหายไปเพราะว่าถ้าเรา ได้มีโอกาสศึกษาชีวิตของอาดัมและเอวานะคะเมื่ออาดัมและเอวากินผลไม้ต้องห้ามนั้นใช่ไหมคะเขาก็รู้ดีรู้ชั่วนะคะแล้วก็เขาก็เกิดความละอายกับพระเจ้านะคะเพราะว่าเขาก็รู้ว่าเขาทำผิดนะคะดังนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้สันติสุขของอาดัมเอวาหายไป แต่ มีสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าก็ ยังทรงรักมนุษย์ทรงสำแดงความรักมนุษย์แล้วก็ทรงสำแดงความรักต่อเราทุกคนนะคะโดยการที่พระองค์ทรงส่งพระบุตรของพระองค์ลงมานะคะเพื่อที่เราทุกคนจะได้กลับมามีสัมพันธ์สนิทที่ดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งได้มีโอกาสกลับมานะคะมีสันติสุขที่แท้จริงในองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเมื่อกี้ซาได้อธิบายไปแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์สนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยถ้าไม่แนบแน่นพอนะคะแน่นอนค่ะว่าเราจะไม่พบสันติสุขที่แท้จริงแต่จริงๆแล้วนะคะพระเจ้าก็ทรงรักมนุษย์ทุกคนนะคะไม่ใช่เฉพาะคริสเตียนแต่ว่าพระองค์ทรงรักทุกคนที่ไม่ใช่คริสเตียนด้วยนะคะแต่ความสัมพันธ์หรือสันติสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้นั้นก็จะต้องเกิดจากความสัมพันธ์ที่มนุษย์นะคะมีความสัมพันธ์ที่สนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากพอนะคะดังนั้นวันนี้นะคะทรายก็อยากจะฝากนะคะในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่27ไว้นะคะ ที่ได้กล่าวว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลยนะคะการที่เราจะมีกลับไปมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าได้นั้นนะคะก็คือการที่เราจะต้องเชื่อฟัง พระเยซูคริสต์เชื่อฟังพระเยซูคริสต์ไว้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์ติดตามองค์พระเยซูคริสต์และอุทิศตนเพื่อพระเยซูคริสต์นะคะพระองค์ทรงเป็นสิ่งที่จะสามารถเชื่อมมนุษย์ กับพระบิดานั่นก็คือพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์เพื่อให้มีสัมพันธภาพที่ดีขึ้นนะคะแต่การที่มีสัมพันธภาพที่ดีขึ้นนะคะจะต้องเกิดผ่านการถ่อมใจลง ผ่านการสารภาพบาปผ่านการยอมจำนนกับพระเจ้านะคะดังนั้นสันติสุขที่จะเกิดขึ้นนี้มันไม่ได้หมายความว่าพระเจ้า ให้แล้วหมดเลยก็ไม่ใช่นะคะแต่ว่าสันติสุขที่พระเจ้าทรงประทานให้เราก็จะอยู่ไปแบบนิรันดร์กาลเลยถ้าหากเรามีความสัมพันธ์สนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าที่แนบแน่นเพียงพอนะคะแล้วก็วันนี้นะคะไซก็ มี เขาเรียกว่าอะไรอะทริคนะคะที่ไซไปเจอนะคะจริงๆไซก็อ่านศึกษาจากพระคัมภีร์นะคะวิธีสร้างสันติสุขนะคะวิธีสร้างสันติสุขแบบ peace นะคะ peace นะคะ peace ในภาษาอังกฤษก็แปลว่าสันติสุขในภาษาไทยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะว่าเราซึ่งเป็นสตรีเราซึ่งเป็นผู้เชื่อเราซึ่งเป็นคนบนโลกใบนี้เราจะสามารถสร้างสันติสุขอะไรให้เกิดขึ้นในชีวิตในของเราสร้างสันติสุขอย่างไรต่อครอบครัวของเราสร้างสันติสุขอย่างไรให้เกิดขึ้นในสังคมของเราประเทศของเราแล้วก็ในโลกของเราใบนี้นะคะเราจะเป็นส่วนหนึ่งนั้นในการสร้างสันติสุขในโลกใบนี้ด้วยกันนะคะเราไปดูด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับวิธีสร้างสันติสุขนะคะแบบ ทรายเองนะคะก็ทรายก็พยายามที่จะใช้คำภาษาอังกฤษนะคะเพื่อที่เป็นตัวเชื่อมนะคะวิธีสร้างสันติสุขแบบ peace นะคะ P E A C E peace นะคะทรายก็ให้คำนิยามคำนี้บอกว่า play for each other and work together to change the world อีกครั้งหนึ่งนะคะ play for each other and work together to change the world นะคะเราจะมาดูกันว่าวิธีสร้างสันติสุขแบบ peace นี้นะคะจะเป็นแบบไหนนะไปดูด้วยกันนะคะทีละตัวนะคะ พี่น้องคะตัวแรกค่ะวิธีสร้างสันติสุขตัวแรกนะคะมาจากตัว P ในภาษาอังกฤษนะคะซึ่งทรายให้คำนิยามตัว P นี้ว่า play นะคะ play ซึ่งแปลว่าการอธิษฐานนะคะการอธิษฐานค่ะ สำคัญยังไงต่อการสร้างสันติสุขในชีวิต เมื่อไรก็ตามที่ เราดำเนินชีวิตกับองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวันแน่นอนค่ะพระองค์ทรงอยากให้ลูกของพระองค์อธิษฐานกับพระองค์ทรงอยากให้ลูกของพระองค์พูดคุยกับพระองค์และกับวิธีการอธิษฐานนี้เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราติดสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นนะคะดังนั้นอยากให้เรามีชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับการอธิษฐานนะคะซึ่งปรากฏในพระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อที่7นะคะบอกว่าแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ดังนั้นเมื่อเราอยากจะมี ความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าแน่นอนค่ะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องกระทำนั่นคือการอธิษฐานนะคะและนอกจากการอธิษฐานนะคะเราก็จะมีการอ่านพระคัมภีร์การไปนมัสการที่โบสถ์นะคะดังนั้นอย่าให้ชีวิตของเราละเลยสิ่งเหล่านี้นะคะแต่ว่าให้ชีวิตของเรานั้นมีชีวิตที่ติดสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะเพื่อที่เราจะเป็นสตรีที่มีสันติสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวที่2นั่นก็คือตัว E นั่นเองนะคะ ค่ะตัวที่2นะคะซึ่งเป็นตัว E นะคะในคำว่า peace มีตัว E อยู่2ตัวนะคะก็รวบเป็น1ตัวไปเลยนะคะ ตัว E นะคะทรายให้ใช้คำศัพท์นะคะสำหรับตัวนี้ว่า each other each other แปลว่าซึ่งกันและกัน นะคะก็จริงๆจริงๆทรายอยากจะนิยามแบบนี้ว่า pray for each other ก็คือการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะคะการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยเพราะว่าเป็นการอธิษฐานเพื่อหนุนเสริมกำลังผู้อื่นด้วยนะคะ ทรายก็เชื่อว่าสตรีของเรานะคะก็มีการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันอย่างมากมายนะคะและคำอธิษฐานของผู้เชื่อนั้นทำให้เกิดผลได้นะคะดังนั้นคำว่าตัว E นี้นะคะหรือ each other นี้นะคะหรือว่า pray for each other นี้นะคะก็ ทรายยกข้อคัมภีร์1ข้อนะคะซึ่งปรากฏจากพระธรรมยอห์นบทที่13ข้อ34ขึ้นมานะคะที่บอกว่าเราให้บัญญัติใหม่ไว้แก่เจ้าทั้งหลายคือให้เจ้ารักซึ่งกันและกันเรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไรเจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้นดังนั้นการที่เราระลึกถึงพี่น้องของเราระลึกถึงครอบครัวของเราระลึกถึงมิตรสหายของเราและแน่นอนค่ะระลึกถึงสตรีไม่ว่าจะเป็นสตรีคริสตจักรสตรีในคริสตจักรภาคที่4สตรีในสภาคริสตจักรในประเทศไทยและก็ทั่วโลกนะคะเราต่างก็เป็นครอบครัวเดียวกันเราต่างก็เป็นพี่น้องกันนะคะดังนั้นเราจะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันและไม่ใช่อธิษฐานเพียงเฉพาะสตรีเท่านั้นแต่เราจะอธิษฐานเผื่อสำหรับทุกๆคนนะคะที่ ต้องการกำลังในการอธิษฐานหรือว่าต้องการพลังในการอธิษฐานนะคะและพี่น้องคะในสถานการณ์แบบนี้นะคะก็ เป็นการดีมากที่เราจะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะคะสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะซึ่ง เป็นที่น่ากังวลใจนะคะของทั่วโลกนะคะไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่ว่าเป็นทั่วโลกนะคะพี่น้องคะแล้วก็ถ้าหากมีพี่น้องท่านใดของเราเจ็บป่วยนะคะก็ขอท่านที่จะระลึกถึงพี่น้องเหล่านั้นแล้วก็ใช้เวลานี้ในการ ก้มศีรษะลงก็อธิษฐานกับ องค์พระผู้เป็นเจ้าเผื่อพี่น้องเหล่านั้นด้วยนะคะดังนั้นเราผ่านไป2ตัวแล้วค่ะก็คือตัว P แล้วก็ตัว E นะคะจำได้ไหมคะว่า play for each other ใช่ไหมคะเอาล่ะค่ะมาสู่ตัวที่3ตัวที่3ซึ่งเป็นตัว A นะคะ สำหรับตัวที่3นะคะตัว A นะคะใส่ให้คำศัพท์นะคะนิยามตัว A นี้ว่า and work together นะคะ and work together นะคะเมื่อกี้ตัว P ก็คือ play ตัว E each other นะคะและตัว A นี้ก็คือ and work together นะคะก็คือ play for each other and work together ในพระธรรมสุภาษิตบทที่17ข้อ17นะคะได้กล่าวว่ามิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลาและพี่น้องก็เกิดมาช่วยกันยามทุกข์ยากพี่น้องคะแน่นอนค่ะนอกจากการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันแล้วนะคะการรับใช้พระเจ้าซึ่งกันและกันในคริสตจักรในครอบครัวในคริสตจักรภาคในสภาคริสตจักรนะคะล้วนแต่มีความสำคัญทั้งสิ้นนะคะดังนั้นการที่เราจะทำงานร่วมกันนะคะเราจะทำงานร่วมกันไปได้ดีที่สุดได้มีศักยภาพที่สุดก็คือการทำงานและเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะเต็มไปด้วย สันติสุขที่ได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลานะคะถ้าเราทำบางสิ่งบางอย่างโดยไม่มีความรักในนั้นพี่น้องคะแน่นอนค่ะสิ่งนั้นอาจจะเกิดผลแต่ว่าไม่มีศักยภาพเพียงพอหรือว่า ถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่เพียงพอแต่ว่าถ้าเราทำทุกสิ่งด้วยความรักสิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดผลดีมากแล้วก็จะ ข้าพเจ้าก็เชื่อว่าเต็มขนาดใช่ไหมคะเต็มขนาดที่พระเจ้าทรงประทาน ความสามารถ ในชีวิตของเราเต็มตะลันที่เรามีอยู่นะคะเพื่อที่เราจะรับใช้พระเจ้าร่วมกันได้นะคะดังนั้นนอกจากการอธิษฐานแล้วนะคะเรายังจะต้องรับใช้ร่วมกันด้วยนะคะแต่การรับใช้ของเรานะคะจะเป็นการรับใช้ที่เกิดสันติสุขได้นั้นเราจะต้องรับใช้ซึ่งกันและกันด้วยความรักด้วยและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะมาถึงตัวสุดท้ายนะคะซึ่งก็คือตัว C นั่นเองนะคะ พี่น้องคะสำหรับตัว C นะคะตัว C นะคะไซก็ให้คำนิยามตัวนี้คือ to change the world to change the world นะคะซึ่งไซก็ขออนุญาตยกข้อพระคัมภีร์จากพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อ16นะคะซึ่งกล่าวว่าท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเราแต่เราได้เลือกท่านทั้งหลายและได้แต่งตั้งท่านทั้งหลายไว้ให้ท่านไปเกิดผลและเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่เพื่อว่าเมื่อท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเราพระองค์จะได้ประทานสิ่งนั้นให้แก่ท่านแน่นอนค่ะการรับใช้ของเรามีหลายรูปแบบมีหลายพันธกิจมีหลายด้านแต่พี่น้องคะการรับใช้ของเราจะเปลี่ยนโลกยังไง เปลี่ยนโลกยังไงด้วยสันติสุขของพระเจ้าเปลี่ยนโลกยังไงด้วยความรักของพระเจ้า แน่นอนค่ะมันไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอกที่เข้ามา แต่ว่ามันเกิดจากสตรี มันเกิดจากตัวเรา มันเกิดจากการกระทำของเรา คำพูดของเรา ทัศนคติของเราที่สำแดงออกให้แก่คนทั่วไปได้เห็น หลายครั้งค่ะเราคิดว่าการ change the world เนี่ย โอ้โห ต้องทำการใหญ่ จริงๆแล้วในข้าพเจ้าเชื่อว่าในสายพระเนตรของพระเจ้านะคะ แม้แต่กระทำสิ่งเพียงเล็กน้อย แต่กระทำด้วยความรัก กระทำด้วยความเชื่อมั่น กระทำด้วยใจที่อยากจะรับใช้พระเจ้าและอยากจะอุทิศพระเจ้าอุทิศให้แก่พระเจ้านะคะข้าพเจ้าก็เชื่อว่าสิ่งนั้นพระเจ้าก็ทรงได้รับการถวายพระเกียรตินะคะ แต่พี่น้องคะดังนั้น นะคะวิธีสร้างสันติสุขแบบ peace นะคะก็สายก็ขอฝากไว้ก็คือ pray for each other and work together to change the world นะคะก็คือการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน และรับใช้ร่วมกันเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก พี่น้องคะอยากจะมีคำถามต่อท้ายนี้สักนิดนึงนะคะ ซึ่ง เป็นคำถามที่อยากจะให้ท่านกลับไปใคร่ครวญนะคะว่าเราจะเป็นคนที่อธิษฐานเผื่อผู้อื่น และรับใช้ซึ่งกันและกันเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างไร ในคริสตจักรของเรา ในชุมชนของเรา ในครอบครัวของเรา ในสภาคริสตจักรของเรา เราจะเป็นคนนั้นที่จะเป็นผู้สร้างสันติสุข สร้างสันติสุขด้วยการนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข่าวประเสริฐขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข่าวดีขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นไปสู่คนอื่นๆได้ยังไง เพราะว่าในพระธรรมยอห์นนะคะ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อ 16 กล่าวไว้ว่า ท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้เลือกท่านทั้งหลายไว้ แต่งตั้งท่านทั้งหลายไว้ และให้ท่านไปเกิดผล ดังนั้นให้เราใช้ตลันความสามารถของเรา ให้เราใช้ความของประทานที่เราได้รับจากพระเจ้าในการรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะคะ เพื่อที่เราจะเป็นผู้สร้างสันติสุขในโลกใบนี้ เหมือนที่ไซได้ให้คำนิยามไว้บอกว่า pray for each other and work together to change the world ร่วมกันนะคะ แล้ว อาทิตย์นี้นะคะก็ จบในบทของเรื่องของการสร้างสันติสุขนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันบทเรียนต่อไปนะคะ ซึ่งไซจะนำทุกคลิปนะคะ ทุกวิดีโอการสอนนะคะ ลงใน YouTube นะคะ ใน Channel ของ Bible for Me นะคะ ซึ่งเป็น Channel ของเด็กระวีวรศึกษา แต่ว่าก็ถ้าพี่น้องนะคะมีบุตรหลานนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะใช้ Bible for Me ที่ไซสอนนี้นำไปใช้เวลากับบุตรหลานในครอบครัวนะคะ ในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ ทรงเสริมกำลังท่าน ทรงอวยพรท่าน ทรงสถิตอยู่กับท่านนะคะ ตลอดเวลาที่ ท่านอาจจะอยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่าไปไหนในที่ต่างๆ ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงพิทักษ์อารักขาท่านด้วยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ หากมีคำติชมคำแนะนำอย่างไรนะคะ ทรายยินดีรับฟังนะคะ เพื่อที่จะปรับแล้วก็แก้ไขให้ดีมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าสวัสดีค่ะ